We are going to make something called a bio-robot. It will be powerful weapon against Godzilla. A mechanic Godzilla to the best Godzilla. วันนี้ทางเราจะพาไปเปิดแฟ้มข้อมูลและเรื่องราวของเครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อจัดการกับราชาแห่งไคจู เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญในโลกภาพยนตร์และแอนิเมชัน ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมภาพยนตร์และแอนิเมชันมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Mechagodzilla Mechagodzilla หรือเมกะโกจิระเป็นหุ่นยนต์ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ Godzilla ปี 1974 ในชื่อ Godzilla vs Mechagodzilla มันคือหุ่นยนต์ไคจูที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเหมือนกับ Godzilla โดยมีจุดประสงค์เพื่อกำจัด Godzilla ตัวของ Mechagodzilla ได้กลายเป็นหนึ่งในศัตรูที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆในซีรีส์ Godzilla จนถึงปัจจุบัน รูปร่างของมันมีการเปลี่ยนไปตามยุคสมัย โดย Mechagodzilla ตัวแรกถูกสร้างขึ้นจากเอเลี่ยน Black Hole Planet 3 ที่ออกแบบมาเพื่อทำลาย Godzilla และยึดครองโลก จากนั้นตัว Mechagodzilla จะมีบทบาทอีกทีใน Terror of Mechagodzilla มันถูกสร้างขึ้นใหม่และเปลี่ยนชื่อเป็น Mechagodzilla 2 ชื่อของ Mechagodzilla มาจากคำว่า Mecha หรือก็คือ Mechanical และตามด้วย Godzilla ชื่ออย่างเป็นทางการของเฮเซเมกะก็อดซิลล่าก็คือ UX0293 ถ้าเกิด Mechagodzilla รวมเข้ากับอุปกรณ์จนครบ มันจะถูกเรียกว่า Super Mechagodzilla หรือก็คือ Super Mechagodzila Millennium Mechagodzilla รู้จักกันในชื่อคิริว ที่มีความหมายว่ามังกรเครื่องจักร ชื่อเต็มของคิริวก็คือ Multi-Purpose Fighting System Type 3 ซังชิกิ ทาโมคุเทกิ เซนโท ชิสึเทมุ ใน Godzilla Trilogy Mechagodzilla ชื่ออย่างเป็นทางการจะถูกเรียกว่า Anti Godzilla Super Heavy Mass Nano Metal Decisive Battle Weapon Mechagodzilla หลังจากที่มันถูกทำลายและรอดมาได้ ในภาค Godzilla City on the Edge of Battle มันถูกเรียกว่า Mechagodzilla City Monsterverse Mechagodzilla ถูกเรียกง่ายๆว่า The Mecha โดย Apex Cybernetics มีการอธิบายว่าชุด Mechagodzilla เป็นชุด Godzilla ที่ทาสีเงินใหม่และติดสวิตช์บนหน้าอก ตามที่ผู้กำกับเอฟเฟกต์พิเศษ เทรุโยชิ นากาโนะกล่าวว่า Mechagodzilla เป็นแนวคิดของโปรดิวเซอร์โทโมยุกิ ทานากะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันครบรอบ 20 ปีของซีรีส์ Godzilla ทานากะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Mechanic Kong ที่ฉายในปี 1967 จึงตัดสินใจสร้างหุ่นยนต์ที่เลียนแบบก็อดซิลล่าขึ้นมา ก่อนที่เมกะก็อดซิลล่าจะถูกสร้างขึ้น โทโฮได้พิจารณาที่จะนำเอาไคจูจักรกลที่มีชื่อว่ากาลูกันมาสู้กับก็อดซิลล่าในบทภาพยนตร์เรื่อง Giant Monster Canvas Okinawa Showdown in Sampamisaki เรื่องราวจะกล่าวถึงกาลูกันที่ถูกควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาวกาลูกาและมันได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า แองกิลัส และมอธราที่โอกินาวา แต่บทบาทก็ถูกปรับเปลี่ยนจนกลายมาเป็นเมกะก็อดซิลล่าและบทของกาลูกันเอเลียนก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแบ็คโฮแพลเน็ตทรีได้มีบทภาพยนตร์อีกเรื่องก่อนที่จะกลายเป็น Godzilla vs Mechagodzilla โดยจะมีเรื่องราวที่เมกะก็อดซิลล่าร่วมมือกับไกแกนภายใต้คำสั่งของอาร์เอเลียนได้ร่วมมือกันต่อสู้กับก็อดซิลล่าแองกิลัสและไคจูตัวใหม่ที่มีชื่อว่าคิงวาลแคนหรือคิงบันแกนแต่สุดท้ายบทบาทของเรื่องนี้ก็ถูกตัดจนเหลือแค่เมกะก็อดซิลล่าที่ต่อสู้กับแองกิลัสในช่วงต้นเรื่อง คุณนากาโนะกล่าวว่าการออกแบบเมกะก็อดซิลล่ามีลวดลายตามชุดเกราะของยุโรปในยุคกลาง คุณโคอิจิคาวาคิตะกล่าวถึงการออกแบบของเมกะก็อดซิลล่าว่ามีความเป็นสตีมพังก์ คุณคาวาคิตะมอบหมายให้คุณอากิฮิโกะออกแบบเมกะก็อดซิลล่าเนื่องจากพวกเขามีประสบการณ์ร่วมกันในอุลตร้าแมนเอส พวกเขาใช้เวลา 3-4 วันในการออกแบบ เดิมทีเมกะก็อดซิลล่าถูกจินตนาการว่าต้องมีร่างกายที่เป็นสีรุ้ง แต่สุดท้ายก็ถูกปัดตกไปในช่วงการสร้างเฮเซเมกะก็อดซิลล่าแนวคิดในการนำหุ่นยนต์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาต่อสู้กับก็อดซิลล่าจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดของผู้กำกับ special effect อย่างคุณโคอิจิคาวาคิตะที่ต้องการนำเอาก็อดซิลล่ามาต่อสู้กับเมคานิกคองและองค์ประกอบของเรื่องราวที่เขาออกมาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจากภาพยนตร์นิยายวิทยาศาสตร์คลาสสิกในปี 1966 ในชื่อเรื่อง Fantastic Voyage บทภาพยนตร์ในตอนแรกของคาวาคิตะจะใช้ชื่อว่า Micro Super Battle Godzilla vs Gigamorph โดยเรื่องราวจะกล่าวถึง Godzilla บุกสหรัฐอเมริกา โดยกองทัพสหรัฐได้สร้างเมคานิกคองเพื่อต่อสู้กับมัน ตัวของเมคานิกคองได้ปล่อยให้มนุษย์เข้าไปในร่างกายของก็อดซิลล่าเพื่อต่อสู้กับมันในร่างกาย ในขณะที่ตัวของเมคานิกจะต้องต่อสู้จากด้านนอก หลังจากนั้นก็เกิดรังสีที่รั่วไหลออกมาจากตัวเมคานิกคองทำให้เกิดไคจูกลายพันธุ์ที่เรียกว่ากิกามอสซีไทและเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าจนสุดท้ายมันได้รับการแก้ไขจนกลายเป็นแบทราแต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวในครั้งนี้ก็ไม่เกิดขึ้นจริง และยังมีการเสนออีก 2 เรื่องได้แก่ Godzilla vs Mechanic Kong และ Micro Universe in Godzilla สุดท้ายโทโฮก็ได้ปัดเมคานิกคองลง และได้ให้เหตุผลว่ากลัวจะมีปัญหาทางกฎหมายกับ Turner Entertainment ที่อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของของตัวละครคิงคอง แม้ว่าโปรเจกต์ต่างๆที่มีเมคานิกคองจะถูกยกเลิกไป แต่เมกะก็ยังคงเป็นศัตรูของก็อดซิลล่าในภาพยนตร์เรื่องต่อไป ใน story แรกๆของบทได้มีการใช้ชื่อว่า Godzilla vs Berserk โดยจะมีบทร่างอยู่ทั้งหมด 14 หน้าที่กล่าวถึงเมกากอดซิลล่ามีต้นกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เป็นโลหะ มันได้เดินทางมายังโลกด้วยอุกกาบาต สิ่งมีชีวิตนี้เติบโตโดยการดูดซับเครื่องจักรเข้าสู่ร่างกาย และกลายเป็นสิ่งแปลกประหลาดทางกลไกที่ถูกเรียกว่าเบอร์เซิร์กเมื่อพิจารณาว่าก็อดซิลล่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เบอร์เซิร์กก็ได้กำหนดค่าของตัวเองให้ลอกเลียนแบบราชาแห่งไคจู และพยายามที่จะเอาชนะก็อดซิลล่าเพื่อที่มันจะสามารถยึดครองโลกได้ ได้มีตัวละครจากภาค Godzilla vs King Ghidorah ได้เข้ามาสร้าง Super X3 โดยได้รับความร่วมมือจาก JSDF เพื่อเอาชนะทาง Godzilla และ Mechagodzilla คุณอิซูบุจิได้นำเอารูปแบบภาพร่าง concept art ของทั้งรูปแบบเริ่มต้นของเบอร์เซิร์กและรูปแบบของเมกากอดซิลล่าเอาไว้ให้กับทางโทโฮ แต่แนวคิดนี้ก็ไม่เคยได้รับการพัฒนาไปไกลกว่าเมกากอดซิลล่านอกจากนี้ยังมี concept art ของ Transforming Mechagodzilla ในรูปแบบต่างๆที่ได้ปรากฏออกมาในการออกแบบครั้งสุดท้ายก็เหลือแค่เมกากอดซิลล่ารวมร่างกับการูด้าเท่านั้น คุณชินจินิชิคาวะ คุณยาซึชิโทริซาวะ และคุณฮิโรชิมารุยามะ ได้ส่ง concept art สำหรับเมกากอดซิลล่าเวอร์ชันมิเลเนียม สุดท้ายแล้วผลงานของคุณนิชิคาวะได้รับชัยชนะ โดยคุณมารุยามะได้รับเครดิตสำหรับงานออกแบบเพิ่มเติม และคุณนิชิกาวะได้ออกแบบชุดเกราะของคิริวให้สะท้อนถึงกระดูกที่อยู่ด้านใน โดยใช้ลวดลายคล้ายกับกระดูกสันหลังและซี่โครง เปรียบเสมือนไคจูจากซีรีส์อุลตร้าแมนซีโบสึ คอนเซปต์แรกเริ่มใช้สีเหลืองเหมือนกับกระดูก แต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนการออกแบบทั้งหมด ผู้กำกับเทคนิคพิเศษคุณยูอิจิ คิคุจิ ได้ออกมาพูดว่าดวงตาของคิริวมีการเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดง เมื่อถูกวิญญาณของก็อดซิลล่าตัวแรกเข้าสิง โดยตั้งใจจะให้เส้นสีแดงบนแก้มของมันดูเหมือนกับน้ำตาแห่งเลือด การออกแบบอนิเมะเมกากอดซิลล่ามีพื้นฐานมาจากภาพร่างเบื้องต้นโดยผู้กำกับฮิโรยุกิ เซชิตะ ผู้ออกแบบผลงานนาโอยะ ทานากะได้ออกแบบโดยใช้แบบร่างจากคอมพิวเตอร์ โดยมีเอจิ คาวาดะเป็นผู้สร้างสรรค์ concept art ของการออกแบบ ผู้ออกแบบงานสร้างเฟอร์ดินานโดได้สร้างแบบจำลองสุดท้ายของเมกากอดซิลล่า เซชิตะได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งมีชีวิตจำพวกอะไคโนโดมและเม่นทะเล เนื่องจากเขารู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวไม่มีความสัมพันธ์กับมนุษย์หรือมีความเป็นไปได้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เลย และต้องการให้รูปลักษณ์ของเมกากอดซิลล่าสะท้อนถึงสิ่งนั้น ท่าทางของเมกากอดซิลล่าจะเอนไปข้างหน้า เหล็กบริเวณหางจะได้แรงบันดาลใจมาจากขวานของนักรบ ส่วนขาที่ถูกจำลองมาจากนกและไดโนเสาร์ ตัวเครื่องได้รับการออกแบบเพื่อให้รู้สึกเหมือนว่าประกอบด้วยนาโนเมทัลที่มีชีวิตอย่างต่อเนื่อง เหมือนถูกแทรกเข้าไปในทุกส่วนของเครื่องจักร เพื่อแสดงถึงข้อผิดพลาดในการป้อนโปรแกรมในการสร้าง การออกแบบของเมกากอดซิลล่าซิตี้มีลวดลายตามเชื้อราหรือราเมือกที่เติบโตในจานเพาะเชื้อ ตรงภูเขาไฟฟูจิทำหน้าที่เป็นเหมือนกับจานเพาะเชื้อ เมกากอดซิลล่าซิตี้ได้รับการออกแบบให้ดูเก่าและทรุดโทรม เมกากอดซิลล่าซิตี้ได้รับการออกแบบตามโรงงานในช่วงเวลาที่เกิดมลพิษ เมกากอดซิลล่ามีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันมาก แต่ทั้งหมดก็มีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน 3 เวอร์ชันแรกเป็นหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ที่สร้างตามกอดซิลล่าโดยมีลำตัวเป็นสีเงิน ดวงตาสีส้มหรือสีเหลือง และมีอาวุธติดตามตัวเมกากอดซิลล่าดั้งเดิมใน Godzilla vs Mechagodzilla มี missile ตรงนิ้ว และมีอักษรตัวย่อ MG สีแดงบนแขน ซึ่งย่อมาจากเมกากอดซิลล่าเมกากอดซิลล่า2 ที่สร้างขึ้นใหม่จาก Terror of Mechagodzilla ดูรวมแล้วไม่ต่างจากเวอร์ชันแรกมากนัก ในส่วนบริเวณหางจะสั้นกว่า ยกเว้นคิริวและ Monster World เท่านั้น ที่มีหางที่สามารถขยับและมีความยาวระดับหนึ่งเมกากอดซิลล่าเฮเซมีพื้นฐานมาจากรูปลักษณ์ของกอดซิลล่าเอง ร่างกายของเมกากอดซิลล่าประกอบไปด้วยโลหะสีเงินแวววาว และดวงตาเป็นสีส้มเมกากอดซิลล่ามีส่วนที่คล้ายกับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก หน้าท้อง แขนและขาอย่างชัดเจน มีช่องระบายอากาศอยู่บริเวณด้านหน้าคอ และส่วนหัวมีหนามแหลมโค้งอยู่ด้านบน ในส่วนของคิริวมีความโฉบเฉี่ยวกว่าเมกากอดซิลล่าเวอร์ชันอื่นๆมาก และมีความคล้ายคลึงกับกอดซิลล่ามากกว่าเวอร์ชันก่อนๆ ใน Godzilla Against Mechagodzilla คิริวมีสีเงินอ่อน โดยมีหลายส่วนบนร่างกาย เผยให้เห็นถึงเส้นลวดสีดำหนาอยู่ข้างใต้ หัวมีเหล็กแหลมยาวยื่นออกมาจากหน้าผากขึ้นไปทางด้านหลังของศีรษะ ดวงตามีขนาดใหญ่ หน้าอกของคิริวมีแผ่นกลมสามเหลี่ยมที่ประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อปกปิด Absolute Zero Cannon ที่อยู่ข้างใต้ เครื่องยิงจรวดสีน้ำเงิน 2 เครื่องจะติดไว้ที่ไหล่และคล้ายกับการูด้าของซูเปอร์เมกากอดซิลล่าอนิเมะเมกากอดซิลล่าจะแตกต่างออกไปอย่างมาก ร่างกายที่แบ่งเป็นส่วนๆ ปกคลุมไปด้วยหนามแหลมขนาดใหญ่ หัวแบนและยาว มีดวงตาสีแดงและมีหนามแหลมขนาดใหญ่ 2 อันยื่นออกมาจากใบหน้า คล้ายกับงา และมีหนามเล็กๆที่ยื่นออกมาจากคาง ตัวของ Monster World Mechagodzilla มีสีเงินเมทัล พลังงานเรืองแสงสีแดงนีออนที่ส่องไปทั่วร่างกายผ่านช่องว่างในแผ่นโลหะหุ้มเกราะเมกากอดซิลล่ามีหางที่ยาวเป็นเหมือนปล้อง และมีใบมีดติดอยู่ตรงปลายหาง แผงบนแขนและขาหุ้มด้วยเกราะที่มีการซ่อนเครื่องยิงขีปนาวุธไว้ตรงบริเวณไหล่ ยุคโชวะ เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปี Godzilla vs Mechagodzilla ด้วยรายได้จากตัวหนังชุดนี้ที่ประสบความสำเร็จ ทำให้โทโฮได้อนุมัติให้มันได้ไปต่อในเรื่องถัดไปอย่าง Terror of Mechagodzilla Godzilla vs Mechagodzilla จนถึง Terror of Mechagodzilla ด้วยความตั้งใจที่จะยึดครองโลกเพื่อสร้างยูโทเปียแห่งใหม่ ที่ตอนนี้ดวงดาวของพวกมันกำลังจะถูกหลุมดำดูดเข้าไป พวกมันจึงได้สร้างอาวุธที่แสนอันตรายขึ้นมา ที่สามารถทำลายอารยธรรมของมนุษย์และไคจูที่อยู่บนโลก หลังจากที่เอเลี่ยนได้ศึกษากอดซิลล่าอย่างใกล้ชิด พวกมันจึงได้พัฒนาอาวุธและสร้างเมกากอดซิลล่าขึ้นมา จากนั้นจึงได้ปกปิดตัวตนของมันให้เป็นกอดซิลล่าโดยใช้ผิวหนังปลอม จากนั้นจึงปล่อยให้มันเริ่มทำลายประเทศญี่ปุ่น แองกิลัสที่เห็นจึงได้เข้าไปหา แต่สุดท้ายก็ถูกจัดการจนกรามหัก จากนั้นมันก็ได้ไปทำลายประเทศญี่ปุ่นต่อ แต่กอดซิลล่าก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าจัดการกับกอดซิลล่าตัวปลอม จนสามารถเผยร่างจริงของมันออกมาได้ เมกากอดซิลล่าเริ่มโจมตีกอดซิลล่าอย่างหนักหน่วง แต่มันก็เกิดปัญหาขึ้น จากกลไกที่อยู่บริเวณหัวของมันทำให้มันได้รับความเสียหายจนต้องถอยกลับไป โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นพวกต่างดาวที่ไม่สามารถซ่อมได้ จึงได้ลักพาตัวฮิเดโตะ มิยาจิมะที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีจากนอกโลก และบังคับให้เขาซ่อมแซมเมกากอดซิลล่าเมื่อเมกากอดซิลล่าพร้อมมันก็ได้ออกไปโจมตีเมืองต่อ แต่ก็ถูกคิงซีซ่าและกอดซิลล่าที่ปรากฏตัวขึ้นมาร่วมมือกันเข้าต่อสู้กับเมกากอดซิลล่าจนมันถูกกอดซิลล่าจับบิดหัวออกมา จากนั้นมันก็ได้แพ้ให้กับ2ไคจู พร้อมกับพวกเอเลี่ยนที่ถูกกำจัดลง หลังจากการพ่ายแพ้ในครั้งแรก พวกเอเลี่ยนก็ได้ส่งกองกำลังลุกลานมาเพิ่ม พวกมันได้กู้ซากของเมกากอดซิลล่ากลับมา เพื่อใช้งานอีกครั้ง และพวกมันยังได้ควบคุมไคจูอีกหนึ่งตัวอย่างไททันโนซอรัส โดยความช่วยเหลือและแอบหลอกใช้ลูกสาวของมาฟูเนะทำให้เมกากอดซิลล่ามีความแข็งแกร่งมากกว่าเวอร์ชั่นก่อน พวกเอเลี่ยนได้ส่งเมกากอดซิลล่าและไททันโนซอรัสออกไปโจมตี แต่กอดซิลล่าก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้าต่อสู้กับพวกมัน ไม่นานกอดซิลล่าก็ไม่สามารถต่อสู้กับ2ไคจูได้ทำให้กอดซิลล่าต้องพ่ายแพ้กับพวกมัน ด้วยการช่วยเหลือของพวกมนุษย์ทำให้ไททันโนซอรัสหลุดจากการควบคุม และกอดซิลล่าก็ได้เข้าต่อสู้กับเมกากอดซิลล่าจากนั้นจึงได้จัดการเด็ดหัวมันออกมาอีกรอบ แต่ครั้งนี้ปรากฏว่ามันไม่ได้หมดสภาพเหมือนครั้งก่อน ส่วนหัวของมันยังคงสามารถต่อสู้ได้ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในฝั่งมนุษย์ทำให้สามารถทำลายอุปกรณ์ควบคุมของเมกากอดซิลล่าลงได้ กอดซิลล่าจึงใช้โอกาสนี้ทำลายเมกากอดซิลล่าด้วย Atomic Breath เป็นการจบบทบาทในยุคสมัยโชวะ ยุคสมัยเฮเซ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการนำคิงกิโดราและมอทธาเข้ามา โทโฮก็ได้เลือกที่จะนำเมกากอดซิลล่าเข้ามาด้วยเช่นกัน ได้มีการปรับเปลี่ยนแหล่งที่มาของเมกากอดซิลล่าใหม่ ให้เกิดขึ้นจากองค์กรสหประชาชาติ เพื่อปกป้องมนุษย์จากกอดซิลล่า หลังจากที่ออกฉายเรื่องนี้ไป โทโฮได้คิดจะให้มันมีบทบาทใหม่ ให้เป็นตัวละครที่ช่วยเหลือกอดซิลล่า แต่ก็เปลี่ยนแปลงให้เป็นโมเกล่าที่ออกแบบใหม่สำหรับบทบาทนี้แทน Godzilla vs Mechagodzilla 2 หลังจากการโจมตีครั้งล่าสุดของก็อดซิลล่าในปี 1992 องค์กรสหประชาชาติได้ก่อตั้ง UNGCC หน่วยงาน UNGCC ได้สร้างอาวุธต่อต้านก็อดซิลล่าชิ้นแรกก็คือเครื่องบินขั้นสูงที่เรียกว่าการูดา แต่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการกับก็อดซิลล่าได้อย่างเต็มที่ หน่วย UNGCC จึงได้นำเอาซากของเมกาคิงกิโดรามาต่อยอดเพื่อสร้างเป็นหุ่นยนต์ต่อต้านก็อดซิลล่าอย่างเมกากอดซิลล่าที่มีรูปลักษณ์เหมือนกับก็อดซิลล่ามีอุปกรณ์มากมายเพื่อตอบโต้การโจมตีทั้งหมดของก็อดซิลล่าในปี 1994 ไม่นานหลังจากที่เมกากอดซิลล่าสร้างเสร็จก็อดซิลล่าก็ได้ขึ้นฝั่งที่ยกไคชิและเดินทางไปยังเกียวโต เพื่อตามหาเบบี้ก็อดซิลล่าที่ถูกพาไปที่นั่นเมกากอดซิลล่าได้ออกโรงเข้าไปขัดขวางก็อดซิลล่าจากนั้นมันได้พยายามโจมตีก็อดซิลล่าอย่างหนัก ขณะที่เมกากอดซิลล่าใช้ Shock Anchor ก็อดซิลล่าจึงได้ใช้ Nuclear Pulse ทำให้เมกากอดซิลล่าลัดวงจร จากนั้นก็อดซิลล่าก็เดินทางไปที่เกียวโตต่อ เมกากอดซิลล่าได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว และยังได้รับการเสริมพลังจากการูดาที่สามารถรวมเข้าด้วยกันได้ G-Force ได้วิเคราะห์หาจุดอ่อนของ Godzilla จาก Baby Godzilla จนพบเข้ากับสมองรองของมัน G-Force ได้ขนส่งเบบี้ไปยังหมู่เกาะโอกาซาวาระโดยหวังว่าจะล่อ Godzilla ไปที่นั่นและใช้เมกากอดซิลล่ากำจัดมันแต่โรแดนก็ปรากฏตัวขึ้นและพยายามชิงเอาเบบี้กอดซิลล่าไปทำให้ G-Force ต้องเปลี่ยนแผนไปจัดการกับโรแดนก่อนเมกากอดซิลล่าและการูดาได้เข้าโจมตีโรแดนจนมันได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อกอดซิลล่าโผล่มาจากอ่าวมันก็ได้เข้าต่อสู้กับเมกากอดซิลล่าทันทีแต่การูดาก็ได้ support เมกากอดซิลล่าทำให้มันเสียสมาธิจากนั้นเมกากอดซิลล่าก็รวมเข้ากับการูดาจนกลายเป็นซูเปอร์เมกากอดซิลล่าโดยมันได้ใช้ระบบ G-Catcher ได้ทำให้กอดซิลล่าเป็นอัมพาตก่อนที่เมกากอดซิลล่าจะจัดการฆ่ากอดซิลล่าโรแดนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกอดซิลล่ามันได้ใช้กำลังสุดท้ายในการซ่อมแซมสมองรองขึ้นมาใหม่และเพิ่มพลังให้กับกอดซิลล่า กอดซิลล่าได้ฟื้นขึ้นมาและเข้าโจมตีเมกากอดซิลล่ามันได้ละลายเกราะที่หุ้มไว้จากนั้นก็ได้ปล่อย Spiral Heat Ray จนสามารถจัดการกับเมกากอดซิลล่าลงได้จากนั้นจะไปมีบทบาทอีกทีใน Get Going Godzilla ยุคสมัยมิเลเนียมหลังจากที่ประสบความสำเร็จในบ็อกซ์ออฟฟิศของ Godzilla TMK โทโฮเลือกที่จะนำเอาเมกากอดซิลล่ากลับมาอีกครั้งใน Godzilla Against Mechagodzilla ด้วยรายได้และผลตอบรับที่ดีทำให้ได้มีภาคต่ออย่าง Godzilla Tokyo SOS โดยจะเป็นภาคต่อแค่ภาคเดียวในยุคมิเลเนียม Godzilla Against Mechagodzilla จนถึง Godzilla Tokyo SOS เมื่อ Godzilla ตัวที่ 2 เข้าโจมตีทาเทยามะในปี 1999 รัฐบาลญี่ปุ่นได้ใช้โครงกระดูกของ Godzilla ตัวแรกมาเป็นพื้นฐานในการสร้างอาวุธต่อต้านไคจูชนิดใหม่ โดยมันเป็นหุ่นยนต์ชีวภาพที่มีชื่อว่าคิริว มันถูกสร้างเสร็จในปี 2003 และมีอุปกรณ์ในการติดตั้งมากมาย รวมถึงสุดยอดอาวุธอย่าง Absolute Zero Cannon ที่สามารถแช่แข็งเป้าหมายได้ที่อุณหภูมิ 0 เคลวิน จนสามารถทำลายถึงระดับอะตอม การเปิดใช้งานคิริวเป็นการดึงดูดก็อดซิลล่าให้มายังญี่ปุ่น โดยกองกำลังต่อต้านเมกาโลซอรัสได้ส่งคิริวเข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่า การโจมตีของคิริวทำให้ก็อดซิลล่าเสียเปรียบ ก็อดซิลล่าก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาทำให้ปลุกจิตวิญญาณของก็อดซิลล่าตัวแรกได้ตื่นขึ้น จากนั้นคิริวก็เกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นทันที มันเริ่มทำลายเมืองไปทั่ว ทางหน่วยงานไม่สามารถหยุดคิริวได้ พวกเขาทำได้แค่รอจนกว่าพลังงานของมันจะหมดลง คิริวได้รับการปรับปรุงอีกครั้ง แต่รัฐบาลก็ลังเลที่จะปล่อยให้คิริวไปจัดการกับก็อดซิลล่า แต่สุดท้ายแล้วคิริวก็ได้ออกโรง เพราะการปรากฏตัวของก็อดซิลล่า คิริวได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าอีกครั้ง การต่อสู้ของทั้งสองเริ่มดุเดือดมากยิ่งขึ้น จนสุดท้ายคิริวได้เปิดการทำงานของ Absolute Zero และได้พุ่งเข้าหาก็อดซิลล่า Absolute Zero ได้ยิงบริเวณอ่าวทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นน้ำแข็ง ก็อดซิลล่าได้ปรากฏตัวขึ้นมาจากน้ำแข็ง มันได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยมีรอยแผลอยู่บริเวณหน้าอก ไม่ช้าคิริวก็ปรากฏตัวขึ้นมา มันได้รับความเสียหายอย่างหนัก แม้ว่าคิริวจะล้มเหลวในการฆ่าก็อดซิลล่า แต่อิการาชิก็ประกาศว่าการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เนื่องจากญี่ปุ่นมีอาวุธที่สามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าได้แล้วในปีถัดมาคิริวได้รับการซ่อมแซมโดยบริเวณแขนได้รับการเปลี่ยน ตรง Absolute Zero Cannon ถูกแทนที่ด้วย Triple Hyper Maser Cannon ก็อดซิลล่าได้กลับมาที่โตเกียวอีกครั้ง หลานชายของชูโจได้เรียกมอทธาไปที่โตเกียวเพื่อต่อสู้กับก็อดซิลล่า แต่นางก็ไม่สามารถจัดการกับก็อดซิลล่าได้ คิริวได้ปรากฏตัวและเข้าช่วยเหลือมอทธา ตัวอ่อนแฝดของมอทธาฟักออกมาและว่ายไปที่โตเกียวเพื่อช่วยเหลือแม่ของพวกมัน คิริวได้พยายามต่อสู้กับก็อดซิลล่า แต่ก็ถูกโจมตีจนหมดสภาพ ตัวอ่อนแฝดที่มาถึงก็เกือบที่จะถูกฆ่า แต่ได้รับการเสียสละจากมอทธาทำให้พวกมันไม่ถูกฆ่าตาย คิริวได้รับการช่วยเหลือจนสามารถกลับมาขยับได้อีกครั้ง จากนั้นจึงได้โจมตีแผลเก่าของก็อดซิลล่า เมื่อโจมตีแผลเก่าของก็อดซิลล่าเสร็จแล้ว คิริวก็ได้โจมตีส่วนก็อดซิลล่าอย่างต่อเนื่อง ลูกๆของมอทธาได้ช่วยกันจับก็อดซิลล่าเอาไว้ ได้มีคำสั่งให้สังหารก็อดซิลล่า แต่เสียงคำรามของก็อดซิลล่าได้ปลุกจิตสำนึกของก็อดซิลล่าตัวแรกให้มันตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันกลับไม่อาละวาด แต่ได้คว้าเอาร่างของก็อดซิลล่าไปที่ทะเลในระหว่างนั้นประตูบนร่างกายของคิริวได้เปิดออกเพื่อให้โยชิโตะหลบหนีได้ ก่อนที่จะดิ่งลงไปใต้มหาสมุทร โยชิโตะได้เห็นจอคอมพิวเตอร์แสดงคำว่าไซโยนาระโยชิโตะ คิริวได้จมลงสู่มหาสมุทรไปพร้อมกับก็อดซิลล่า เป็นการสิ้นสุดบทบาทของคิริวในภาพยนตร์ ยุคสมัยเรวะ เมกากอดซิลล่าถูกนำเสนอในฐานะศัตรูตัวสำคัญใน Godzilla Anime Trilogy มันถูกปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นอาวุธจากต่างดาวที่ประกอบด้วยนาโนเมทัลที่เป็นอิสระ แม้ว่าจะปรากฏในรูปแบบดั้งเดิมในฉากย้อนอดีตสั้นๆ ในภาพยนตร์เรื่องแรกเท่านั้น แต่ก็มีการเปิดเผยว่ามันได้แพร่ขยายจนกลายเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเมกากอดซิลล่าซิตี้ตามเรื่องราวในภาค 2 หลังจากการต่อสู้กับก็อดซิลล่าที่ล้มเหลวมาเป็นเวลานานกว่า 6 ปี ที่ตั้งใจไว้ว่าจะอาศัยอยู่บนโลก บิลูซารูโดได้พัฒนาแผนการที่จะสร้างอาวุธหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ตามแบบของก็อดซิลล่า เมกากอดซิลล่าจึงถูกสร้างขึ้นมาจากสารโลหะอิสระอย่างนาโนเมทัลในศูนย์พัฒนาที่ภูเขาไฟฟูจิแม้ว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆมีส่วนร่วมในโครงการนี้ แต่บิลูซารูโดก็เป็นคนควบคุมมันเป็นหลัก หลังจากใช้เวลานานถึง 4 ปีในการสร้างเมกากอดซิลล่า ตัวของมันเสร็จสมบูรณ์ในปี 2046 ในที่สุดกอดซิลล่าก็มาถึงสถานที่ดังกล่าว และเตรียมที่จะกำจัดภัยคุกคาม โดยยูไนเต็ดเอิร์ธได้รวมกองกำลังทั้งหมดเพื่อเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย แต่เมกากอดซิลล่าก็ล้มเหลวในการเปิดใช้งานโดยไม่ทราบสาเหตุและถูกทำลายไปพร้อมกับสถานที่นี้ เมื่อกอดซิลล่าเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยูไนเต็ดเอิร์ธได้ส่งผู้ลี้ภัยที่ได้รับการคัดเลือก 15,000 คน เพื่อค้นหาดาวเคราะห์ดวงใหม่ที่สามารถอยู่อาศัยได้ โดยทิ้งโลกไว้ให้กับกอดซิลล่า โดยที่บิลูซารูโดไม่รู้เลยว่าหัวของเมกากอดซิลล่าที่เหลือมันยังสามารถทำงานอยู่ ตามคำสั่งที่มันระบุไว้เพียงอย่างเดียวก็คือ ให้ทำลายกอดซิลล่าประมาณ 20,000 ปีข้างหน้า นาโนเมทัลของเมกากอดซิลล่าแพร่กระจายไปทั่วพื้นที่โดยรอบ และค่อยๆสร้างแบบจำลองของเมือง กลุ่มผู้ลี้ภัยจากเรืออารัตลัมกลับมายังโลกหลังจากที่กองกำลังของพวกเขาถูกทำลายโดยกอดซิลล่าที่มีขนาดที่ใหญ่กว่าและแข็งแกร่งมากๆ ผู้รอดชีวิตได้ค้นพบป้อมปราการของนาโนเมทัลที่สร้างโดยเมกากอดซิลล่า ยูไนเต็ดเอิร์ธเปิดใช้งานเมกากอดซิลล่าซิตี้และเริ่มดัดแปลงมันให้เป็นกับดักที่ซับซ้อนขนาดใหญ่สำหรับกอดซิลล่า และได้ใช้ชุดขับเคลื่อนที่ได้รับการดัดแปลงที่เรียกว่าวอลเจอร์ ซาซากิ ยูโกะ และเบลูเบ ได้ล่อกอซิลล่าไปยังเมกากอซิลล่าซิตี้ทำให้มันติดอยู่ในบ่อที่เต็มไปด้วยนาโนเมทัล EMP ได้ติดตั้งอยู่บนโครงสร้างของเมือง ถูกยิงเข้าไปที่หลังของกอซิลล่าหลังจากที่ครีบหลังของมันถูกทำลายด้วยปืนเรียวกัน เมื่อกอซิลล่าเริ่มเปลี่ยนพลังงานส่วนเกินให้กลายเป็นความร้อน วอลเจอร์ก็เริ่มหลอมรวมนักบินเข้ากับนาโนเมทัลทำให้พวกเขาทนต่อความร้อนได้นานมาก พอที่จะจัดการตามแผน ร่างกายของฮารุโอะปฏิเสธการหลอมรวม เนื่องจากเขาได้รับการรักษาก่อนหน้านี้ด้วยเกล็ดของโฮทัว เมฟิสได้บอกกับฮารุโอะผ่านเครื่องมือสื่อสารว่า เมื่อกอซิลล่าถูกทำลาย เมกากอซิลล่าซิตี้จะกลืนกินโลกทั้งใบ ให้กลายเป็นนาโนเมทัล ฮารุโอะจึงเลือกทำลายห้องควบคุมของเมกากอซิลล่าซิตี้ทำให้ปิดการใช้งานของนาโนเมทัลทั้งหมด จากนั้นกอซิลล่าก็สามารถทำลายมันลงได้ MonsterVerse Godzilla vs Kong หลังจากที่ก็อดซิลล่าได้รับชัยชนะจากการต่อสู้กับคิงกิโดราที่บอสตันในปี 2019 อลันโจนาสได้ครอบครองหัวของกิโดราที่ถูกกัดขาดตรงเกาะอิสลาเดมาลาประเทศเม็กซิโก และเขาก็ได้ขายกะโหลกศีรษะให้กับวอลเตอร์ซิมมอน CEO ของ Apex Cybernetics ที่ได้เปลี่ยนมันให้เป็นระบบควบคุมสำหรับอาวุธต่อต้านไททันขั้นสูงสุดของบริษัทอย่างเมกากอซิล่าภายในปี 2024 เมกากอซิล่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ด้วยการพัฒนาทำให้กอซิล่าโจมตีโรงงานของเอเปกในเพนซาโคลา ฟลอริดา พวกเขาได้ใช้โอกาสนี้ในการใส่ร้ายกอซิล่าว่ามันเป็นศัตรูต่อมนุษยชาติ ซิมมอนได้โน้มน้าวให้โมนาดเข้าร่วมกับเอเปกในการสำรวจฮอลโลเอิร์ธเพื่อค้นหาแหล่งพลังงานที่สามารถป้อนเข้าสู่เมกากอซิล่าของพวกเขาได้ ขณะที่คณะสำรวจติดตามคองและไปถึงยังตำแหน่งของแหล่งพลังงานในวิหารขนาดใหญ่ เมกากอซิล่าก็ถูกเปิดใช้งานเพื่อทดสอบโดยผ่าสกาวครอลเลอร์ขนาดยักษ์ออกเป็น2ส่วน เมดิสันและเพื่อนๆได้เข้าไปในสำนักงานใหญ่ของเอเปกในฮ่องกงและได้เห็นการทดสอบของเมกากอซิล่าแต่ก็ถูกซิมมอนจับไว้ได้ หลังจากพบแหล่งพลังงานแล้วก็ได้คัดลอกมันออกมา ซิมมอนก็เตรียมการสำหรับถ่ายโอนพลังงานให้กับเมกากอซิล่าทันทีทำให้จิตสำนึกที่คงอยู่ของกิโดล่าประสานเข้ากับ AI ของเมกะและแทนที่การควบคุมของเซริซาวะเมกากอซิล่าได้ฆ่าซิมมอนก่อนที่จะออกอาละวาดในฮ่องกงกอซิล่าที่เพิ่งเอาชนะคองได้ในการต่อสู้ก็ได้เห็นเมกากอซิล่าที่โผล่ออกมาเมกากอซิล่าที่เห็นกอซิล่าจึงได้รีบพุ่งเข้าไปโจมตีทันที มันได้โจมตีอย่างหนักจนกลุ่มของนาธานได้กระตุ้นให้คองลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้ง ก่อนที่เมกากอซิล่าจะได้สังหารกอซิล่าลง คองก็ได้กระโจนเข้ามาโจมตีเมกาไททันทั้งสองร่วมมือกันจนสามารถเอาชนะเมกากอซิล่าลงได้ เรามาดูความสามารถรวมๆของ Mechagodzilla กัน เริ่มจาก Beam Weapon Mechagodzilla แต่ละเวอร์ชันมีอาวุธลำแสงที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบ Atomic Breath ของ Godzilla ใน Godzilla vs Mechagodzilla ตัวของมันได้ปล่อยลำแสงสีเหลืองออกมาจากปากของมัน ในขณะที่มันปลอมตัวเป็น Godzilla มันมีพลังมากพอที่จะทำลายบริเวณท่าเรือขนาดใหญ่ในโตเกียว อาวุธลำแสงหลักของ Mechagodzilla ก็คือ Rainbow Color Space Beam ที่มันยิงออกมาจากดวงตาของมันลำแสงอวกาศที่มีพลังมากพอที่จะทำลายวัตถุส่วนใหญ่ได้ทันที Mechagodzilla 2 ก็มีลำแสงนี้อยู่เช่นกัน ใน Godzilla vs Mechagodzilla 2 อาวุธลำแสงหลักของ Mechagodzilla ก็คือ Mega Buster เป็นลำแสงสีรุ้งที่ยิงออกมาจากปากของมัน Mega Buster มีพลังเทียบเท่ากับ Atomic Breath แต่เนื่องจากความร้อนที่เกิดจากการยิง จึงทำให้มันสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาสั้นๆ และสามารถยิงเลเซอร์ออกมาจากดวงตาได้เช่นกัน อาวุธลำแสงที่ทรงพลังที่สุดของเฮเซเมกากอดซิลล่าก็คือ Plasma Grenade เป็นลำแสงพลาสมาความร้อนที่มีความเข้มข้นสูง ยิงออกมาจากตรงบริเวณท้องของมัน หลังจากที่รวมตัวกับการูดาจนกลายเป็นซูเปอร์เมกากอดซิลล่ามันสามารถใช้ปืน Maser Beam ได้ Godzilla Against Mechagodzilla และ Godzilla Tokyo SOS อาวุธลำแสงหลักของคิริวก็คือ Type 99 Double Maser Cannon หรือ Twin Maser Cannon ที่ติดอยู่ในปาก Tokyo SOS Absolute Zero Cannon ที่ติดอยู่ตรงหน้าอกถูกแทนที่ด้วย Type 4 Triple Hyper Maser Godzilla Anime Trilogy บิลูซารุโดได้ออกแบบเมกากอดซิลล่าให้มี Convergent Neutron Cannon ปืนใหญ่อนุภาพที่ประกอบไปด้วยกระบอกปืนพิเศษ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่อยู่ภายในหัวของมัน หัวของมันจะเปลี่ยนรูปแบบเมื่อมันพร้อมที่จะยิงอาวุธออกมา อาวุธของมันมีระยะการโจมตีอยู่ที่ 5 กิโลเมตร missile และ rocket ในทุกเวอร์ชันจะมีอาวุธอย่างจรวด missile ที่ใช้ในการโจมตีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ฝ่าย นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการบิน แต่หลังจากยุคโชวะ การบินทั้งหมดจะมีอุปกรณ์ในการช่วยบิน หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์อย่าง booster ที่ช่วยให้พวกมันเคลื่อนที่ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ความสามารถในการป้องกันในโชวะจะเป็นรูปแบบของ barrier หรือที่ถูกเรียกว่า Defense Neo Barrier เฮเซเมกากอดซิลล่าถูกหุ้มด้วยเกราะที่ทำมาจากโลหะผสมสังเคราะห์ที่เรียกว่า NT1 ถูกเคลือบด้วยเพชรเทียมสามารถป้องกันการโจมตีจาก Atomic Breath ได้เมกากอดซิลล่าซิตี้ได้กระจายอนุภาคนาโนเมทัลในรัศมี 300 เมตร เพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตี คุณสมบัตินี้เรียกว่า Nanometal Particle Diffusing Type Thermal Energy Buffer Layer มันได้ใช้ความสามารถนี้เพื่อป้องกันตัวเองจาก Atomic Breath ของ Godzilla Earth และนี่ก็คือแฟ้มของ Mechagodzilla คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ทางใต้คอมเมนต์หรือจะเป็นลิงก์ Facebook ที่ทางช่องเราสร้างเอาไว้ เพื่อให้แฟ้ม monster มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวอื่นๆก่อนหน้านี้ได้ตาม description ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับ โปรดช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนให้แอดมินมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ พวกเรา The Owl File จะเอาแฟ้มใหม่มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอีก ขอบคุณครับ